ตอนนี้อาจารย์อยู่ที่โครงการชีวารมย์นครอินทร์ค่ะ อาจารย์มาหาบ้านดีๆสักหนึ่งหลังค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะ อาจารย์ศึกษาแล้วก็วิเคราะห์ดูทำเลต่างๆ ต้องขอบอกเลยค่ะทำเลดีเดินทางสะดวกที่สำคัญคือเขาว่ากันว่าฮวงจุ้ยดีมากๆ เลยต้องมาเห็นกับตาตัวเองนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะโครงการชีวารมย์นครอินทร์ยินดีต้อนรับค่ะ
สวัสดีค่ะ
เรียนเชิญวัดอุณหภูมิก่อนนะคะ
ค่ะ ตายที่นี่ดีมากเลยนะคะ มีความปลอดภัยแบบนี้ไหมคะ ไม่ใช่แบบนี้
ใช่ค่ะ
โอ้ทันสมัยนะคะ
ค่ะ
โอเค ต้องแบบนี้ค่ะ อาจารย์พยายามจะหาหลากหลายโครงการค่ะเพื่อที่อยากจะหาบ้านดีๆสักหนึ่งหลังค่ะ
เรียนเชิญค่ะค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
มีโอกาสฟังมาจากหลายที่หลายท่านเลยค่ะ ให้เครดิตที่นี่ดีมาก
ค่ะ
เพราะบ้านที่เนี่ยเป็นโครงการบ้านที่
โอ้ขอบพระคุณค่ะ
หนึ่งใช้วัสดุดีสองก็คือ
ค่ะ
ที่ต่างๆเนี่ยต้องบอกว่าในแต่ละจุดเนี่ยคือต้องบอกว่าให้ความใส่ใจอาจารย์เลยต้องแวบมาหน่อยนะคะ
อ๋อ ขอบพระคุณมากค่ะ
อาจารย์อยากจะแนะนำอาจารย์หน่อยค่ะว่าในกรณีถ้าเกิดอาจารย์จะซื้อบริเวณเนี่ยหรือมาอยู่ในโครงการเนี่ยใกล้กับอะไรสะดวกสบายอย่างไรบ้าง
อ๋อ งั้นง่ายๆมากเลยค่ะเนื่องจากโครงการชีวารมย์นครอินทร์นะคะอยู่ติดกับถนนนครอินทร์เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
การเดินทางไปวงเวียนพระราม5ค่ะแล้วออกเส้นถนนราชพฤกษ์ใช้เวลาเพียงแค่2นาทีเท่านั้นค่ะ
อื
ค่ะ
ม
<laughs> หรือว่าถ้าอาจารย์ต้องการที่จะไปทำธุระนะคะฝั่งจตุจักรหรือว่าบางซื่อค่ะก็ขึ้นทางด่วนตรงเส้นศรีรัตน์อะค่ะที่เปิดใหม่นะคะใช้เวลาแค่15นาที
ค่ะ แสด งว่าสำคัญคือใกล้ทางด่วน
ใช่ค่ะ
เนาะแล้วก็ ในบริเวณแอเรียใกล้ๆเนี่ยก็จะมีสิ่งที่อำนวยความสะดวก
ใช่ค่ะสะดวกสบายมากเลยค่ะหรือถ้าอาจารย์ต้องการจะเดินทางไปยังฝั่งพระนครนะคะ
ค่ะ
ก็ไปขึ้นทางยกระดับอะค่ะตรงเส้นถนนบรมราชชนนี
อ๋อ
ค่ะก็สะดวกสบายเช่นกันค่ะ
อีกหนึ่งข้อที่อาจารย์อยากจะถามค่ะใกล้ห้างอะไรบ้างคะ
อ๋อที่นี่นะคะจะใกล้ห้างเดอะเซอร์เคิลค่ะเดอะวอล์กราชพฤกษ์ค่ะ
ค่ะ อื ม ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ยังมีโรงพยาบาลชั้นนำด้วยนะคะ
ค่ะ
เดินทางสะดวกด้วยค่ะ
แสดงว่าโดยรอบเนี่ยสะดวกสบาย ทุกอย่าง
ค่ะ
ใกล้ในแอเรียนี้ใช่ไหมคะอะไรที่อำนวยความสะดวกอาจารย์ได้บ้างภายในโครงการค่ะ
ใช่ค่ะ อ๋อแน่นอนค่ะภายในโครงการของเรานะคะจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกในเรื่องของสระว่ายน้ำค่ะของ
หนึ่งสระว่ายน้ำ
ใช่ค่ะเป็นระบบน้ำเกลือค่ะอาจารย์ค่ะแล้วถัดมาค่ะก็เป็นสวนขนาดใหญ่ค่ะพื้นที่ถึง1ไร่เลย
ค่ะ ค่ะสวนขนาดใหญ่1ไร่เลย
ใช่ค่ะแล้วยังมีห้องฟิตเนสด้วยนะคะเป็นความเป็นส่วนตัวสูงค่ะ
ห้องฟิตเนสให้ด้วยแสดงว่ามีครบถ้วน
ใช่ค่ะ และในส่วนของความเป็นส่วนตัวค่ะอาจารย์ค่ะภายในโครงการของเรามีเพียงแค่139หลังเท่านั้นนะคะ
ค่ะ 139หลัง
ค่ะแล้วก็โดยผังของโครงการเราจะมีทานน้ำอะค่ะเป็นคลองสาธารณะอันนี้นะคะอยู่ตรงกลางด้วย
ค่ะ ทานน้ำเป็นยังไงคะ
เป็นทางน้ำที่อยู่ตัดกลางของตัวโครงการเลยค่ะ
อ๋อ
ในแง่ของฮวงจุ้ยเองอาจารย์คิดว่าทำเลตรงนี้เป็นยังไงบ้างคะ
จริงๆดีมากเลยนะคะต้องบอกแบบนี้ค่ะให้เราลองไปประเทศญี่ปุ่น
ค่ะ
เราจะเห็นว่าในเมืองญี่ปุ่นเนี่ยมีธารน้ำลักษณะการตัดผ่านในแต่ละหมู่บ้านหมู่บ้านหรือการตัดผ่านแต่ละถนนเขาเปรียบเสมือนธารน้ำเนี่ยเปรียบเสมือนการเชื่อมต่อระหว่างเงินด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ โอ้
ไปต้องไปดูแล้วล่ะเพราะว่าดิฉันเนี่ยพยายามจะหาอยู่เอ๊ะมันจะมีโครงการไหนบ้างที่ตอบโจทย์ในแง่ของฮวงจุ้ยมีธารน้ำด้วยเหรอคะเอ๊ะแล้วในโครงการนี้มีกี่
ค่ะ ค่ะ ใช่
type คะ
มีถึง3ไทป์ค่ะอาจารย์ขา
ค่ะ
ค่ะโดยเริ่มต้นนะคะของเราอะค่ะเป็นบ้าน estuary ค่ะ เปรียบเสมือนสายน้ำค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะพื้นที่ใช้สอยนะคะภายในบ้าน190ตารางเมตรค่ะ
ค่ะ
ที่ดินเริ่มต้นที่50ตารางวา
ค่ะ
เป็น3ห้องนอน3ห้องน้ำ2ที่จอดรถค่ะอาจารย์
3ห้องนอน3ห้องน้ำเหมาะสำหรับครอบครัวที่เริ่มต้นชื่อ type เนี่ยดีจังเลยแปลว่าอะไรนะคะ
สายน้ำค่ะอาจารย์ค่ะ
สายน้ำดีจริงๆค่ะแล้ว type ต่อไปค่ะ
ไทป์ถัดมานะคะเป็นบ้านขนาดกลางค่ะ Verdant ของเรานะคะ
ค่ะ
สำหรับ Verdant นะคะเปรียบเสมือนป่าไม้ค่ะ
ค่ะ
สำหรับไทป์นี้ค่ะอยู่ที่พื้นที่247ตารางเมตรนะคะ
ค่ะ
ที่ดิน60ตารางวาค่ะเป็น4ห้องนอน4ห้องน้ำ3ที่จอดรถค่ะ
สี่ห้องนอนสี่ห้องน้ำก็กำลังอยู่ในช่วงการวางแผนครอบครัวที่จะแบบโตขึ้นมาหน่อยนะคะและอีกหนึ่ง
ค่ะ
type ล่ะคะ
สำหรับไทป์ใหญ่สุดนะคะเซียร่าของเราค่ะ
ค่ะ
ค่ะเซียร่าหลังนี้นะคะจะเปรียบเหมือนความยิ่งใหญ่ค่ะหุบเขาขุนเขาเลยค่ะก็เป็นหลังใหญ่ที่มีพื้นที่ใช้สอย290ตารางเมตรนะคะที่ดินจะเริ่มต้นที่70ตารางวา
ค่ะ
สี่ห้องนอน ห้าห้องน้ำ สี่ที่จอดรถ
แต่จะมีห้องแม่บ้านเพิ่มมาอีก1ห้องค่ะ
ค่ะดีจังเลยแสดงว่าในแต่ละ type เนี่ยด้วยชื่อเองเป็นฮวงจุ้ยหมดเลยภูเขาเอยน้ำเอย
อ๋อค่ะ ค่ะ
ความอุดมสมบูรณ์เลยค่ะดีจังเลยค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยต้องบอกว่าสิ่งที่อาจารย์เข้าใจคืออ๋อพอมาแล้วปั๊บตอนแรกกังวลเอ๊ะเราจะไปทางไหนเรามายังไงเพราะบางทีของอาจารย์เองมาจากอีกสถานที่หนึ่งเราก็พยายามจะหาที่ที่สงบเพราะว่าที่นี่ที่มาเธอรู้ไหมทำไมอาจารย์ถึงมาดูที่นี่
ค่ะ ค่ะ ทำไมคะ
เพราะที่นี่ฮวงจุ้ยดี อาจารย์เชื่อแบบนี้ค่ะพยายามจะหาสถานที่ต่างๆที่สำคัญตรงจุดนี้ค่ะที่เรามาเนี่ยเรามองว่าเอ๊ะหนึ่งใครจะเก็บทรัพย์เก็บเงินเนาะใครทำธุรกิจต่างๆเนี่ยใน
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ผังของโครงการเนี่ยเราเชื่อว่าผังเนี่ยเป็นผังที่มีความเป็นมงคลนั่นเลยอยากจะได้สักหลังนึงแต่ต้องปรึกษาเธอว่าราคาเริ่มต้นยังไงคะ
เรามีราคาเริ่มต้นนะคะอยู่ที่10ล้านจนถึง18ล้านเลยค่ะ
ตั้งแต่10ล้านจนถึง18ล้านเลยทีเดียวดังนั้นเนี่ย
ใช่ค่ะ
ต้องบอกว่า ใครที่อยากจะได้ในส่วนราคาไหนก็มาพูดคุยกันได้แสดงว่ามีโปรโมชั่นเด็ดๆ
ใช่ค่ะ แน่นอนค่ะอาจารย์ค่ะ
เดี๋ยวก่อนจะดูโปรโมชั่นเด็ดๆเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่า รูปแบบบ้านเป็นอย่างไร
ยินดีค่ะ
ไปเลยไหมคะ
เรียนเชิญค่ะ
เลยค่ะ ตรงฝั่งขวาเนี่ยอะไรนะคะอีกทีหนึ่งเป็นส่วนกลางเนาะเขาเรียก
ใช่ค่ะ
เป็นเขาเรียกอะไรนะเอาใหม่
สระว่ายน้ำค่ะ
โอเคสระว่ายน้ำตรงข้ามนี่คือเป็น
จะเป็นสวนค่ะ
อ๋อแล้วเวลาคนมาติดต่อตรงนี้
ใช่ค่ะ
โอ้สะดวกดีเหมือนปากซับเลยฮะ
<laughs> ค่ะ
แล้วก็
ตอนนี้เรากำลังไป เฟส ที่2นะคะที่กำลัง
ค่ะอ๋อ
เริ่มขายค่ะจริงๆเฟสนี้นะคะอาจารย์คือเพิ่งสร้างเสร็จสดๆร้อนๆเลยค่ะสดใหม่มากนะคะในเฟส2เพราะเฟส1เราปิดการขายไปแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋ออันนี้ใช่ไหมคลองที่เธอว่า
ใช่ค่ะนี่แหละค่ะ
ซึ่งจริงคลองนี้ดีนะเขาบอกลักษณะคลองแบบนี้ถ้าเกิดเป็นที่ประเทศญี่ปุ่นนะฮะคลองแบบนี้จะมีอยู่เกือบทุกจุดแล้วก็คลองเนี่ยเปรียบเสมือน
ค่ะ ค่ะ
เรียกฐานทรัพย์อะฮะถือว่าดี
โหดีจังเลย
ถูกต้องฮะ
ค่ะ
สิ่งที่ทุกคนกลัวคือกลัวว่าน้ำเนี่ยอยู่ใต้บ้าน
อ๋อค่ะ
เขาเป็นทางน้ำผ่านของทางใต้พื้นที่บ้านอาจารย์เข้าใจเป็นแบบนั้นแต่พอมาเป็นแบบนี้เนี่ยเป็นคลองเป็นลักษณะน้ำ
ค่ะ
ตัดผ่านระหว่างในตัวโครงการซึ่งถือว่าดีมากๆค่ะ
ค่ะแล้วก็ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ทำเลของบ้านผู้พักอาศัยนะคะซึ่งในหนึ่งซอยของเราอะค่ะส่วนมากแล้วจะมีจำนวนบ้านที่น้อยมากๆค่ะประมาณ4-6หลังเท่านั้นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะเอ๊ะตัวเลขที่บ้านเริ่มต้นที่เลขที่เท่าไหร่เนี่ย
อ๋อ188ค่ะอาจารย์ค่ะ
ตัวเลขหน้าเป็น188ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
1คือความสำเร็จ8คือการเงินสำเร็จกับการเงินการเงินแสดงตัวเลขหน้าเนี่ยฟิกทุกหลังจะเป็นแบบนี้ถูกไหม
อ๋อใช่ค่ะทุกหลังเลยใช่ค่ะ
แสดงตัวเลขดีค่ะ1 คือความสำเร็จ8คือการเงินแสดงสำเร็จเรื่องการเงินการเงินถือว่าดี
โอ้ดีจังเลยค่ะหนูมั่นใจค่ะถ้าอย่างนี้หนูจะได้เวลา
ดีเลยค่ะ
present กับทางลูกค้า
ดีค่ะเพราะว่าเรื่องตัวเลขเป็นสิ่งสำคัญนะคะเพราะหลายโครงการหรือหลายสถานที่เนี่ยตัวเลขถ้าเกิดกำกับแบบนี้แล้วเนี่ยเพราะเราจะต้องอยู่กับตัวเลขไปตลอดชีวิตไง
ค่ะ
ดังนั้นตัวเลขโครงการทั้งหมดถือว่าเป็นตัวเลขที่ดีสวยงาม
อ๋อค่ะ ค่ะอาจารย์คะสำหรับซ้ายมือของอาจารย์นะคะ
ค่ะ
ในโซนนี้ค่ะเป็นเฟสแรกของเราค่ะมีความเป็นส่วนตัวสูงมากค่ะอาจารย์มีแค่สี่หลังเท่านั้นเป็นแปลนมุมทุกหลังเลยค่ะ
อื มค่ะ โหดีจังเลยค่ะ
ค่ะ
สะดวกสบาย
ค่ะ <laughs> ค่ะแต่สำหรับด้านนี้ขวามือนะคะ
ค่ะ
จะเป็นลำธารนะคะที่ได้แจ้งไว้ตอนแรกแล้วก็ถัดไปจะเป็นสวนสาธารณะเลียบกับคลองลำธารเลยค่ะ
อืม ค่ะ ความพิเศษของโครงการนี้ที่อาจารย์สัมผัสได้คืออากาศอะ เธอรู้สึกว่าเธอคงรู้สึกไหมอาจารย์ว่ามีลมโฟลตลอดเวลา
ค่ะ ใช่ตอนนี้เกือบบ่ายสาม
ดีค่ะ
ไม่ร้อนเลยนะคะอากาศแบบถ่ายเทได้ดีใช่ไหมคะ
ค่ะดีจังเลย อันนี้คือบ้านท้ายกลางเลยนะคะเราไปดูกัน
ค่ะ ใช่ค่ะเชิญอาจารย์ได้เลยค่ะ นี่คือหน้าบ้านของเขาเลยค่ะ
ค่ะ
เวอร์แดนเชิญค่ะ
ดีค่ะไป
สำหรับห้องนี้ค่ะเป็นพื้นที่โซน living room ค่ะอาจารย์ค่ะ ของเราจุดเด่นก็คือฝ้าสูงนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ดีจังเลยค่ะ จุดนี้จะเป็นจุดที่คืออาจารย์รู้สึก happy นะ เพราะว่าลักษณะของฝ้าสูงก็เปรียบเสมือนเพดานฟ้าเขาเรียกว่า 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดินนะฮะ แสดงจุดนี้เป็นจุดพลังงานที่ดี นั่งเล่นแล้วมีความสุข แล้วก็มีเงินไหลเข้าตลอดเวลาดีจังเลยค่ะ
และโซนถัดไปค่ะจะเป็นโซน
ค่ะ
dining ค่ะ
โอเค ไปเลย
เชิญค่ะ ค่ะพื้นที่ของโซน dining นะคะ
ค่ะ
จุดเด่นของเราก็คือจะมีประตูบานใหญ่ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ
ค่ะ
เพื่อเปิดรับอากาศ
ดีจังเลยค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวตรงจุดบริเวณนี้ค่ะ อาจารย์อาจจะเพิ่มไฟ2ดวงเป็นไฟครอบครัวอยู่ตรงบริเวณโต๊ะอาหาร เขาเชื่อว่าไฟ2ดวงเนี่ยจะเสริมพลังงานของการนั่งทานอาหารเนี่ยให้พร้อมกับความสุขความก้าวหน้า แล้วก็สองฝั่งเนี่ยเป็นฝั่งกระจกใสเขาเปรียบเสมือนวิวทิวทัศน์ที่ดี
อืม
เพิ่มน้ำสักหน่อยมีความก้าวหน้าถือว่าดีดีโอ้โซนนี้เลิศมากเลยค่ะ ไปสักโซนดีไหมคะ
ได้ค่ะ
มาเลยค่ะ
เชิญค่ะ และสำหรับพื้นที่ห้องนอนชั้นล่างนะคะอาจารย์จะมีความโปร่งโล่งค่ะเป็นห้องขนาดใหญ่เลยค่ะ
ค่ะ จริงๆห้องเนี้ยค่ะ ถ้าเกิดมองมีอยู่2มุมคือสามารถทำเป็นออฟฟิศได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็อีกนัยยะหนึ่งคือสำหรับเป็นห้องสำหรับผู้ใหญ่ ในกรณีที่เดินขึ้นบันไดเดินเหินไม่ได้ ส่วนห้องนี้เนี่ยเป็นอีกห้องที่อาจารย์รู้สึกว่ามีความสุขนะ
ค่ะ
เป็นห้องครอบครัวเป็นห้องต่างๆ ดังนั้นเนี่ยในโซนภาพรวมบ้านเป็นอีกหนึ่งห้องที่มีพลังงานที่ดี ถ้าเกิดห้องนี้เป็นห้องนอนค่ะ
อ๋อค่ะ
ไฟของเธอเนี่ยขยับออกไม่โดนเตียง ถือว่าตรงหลักฮวงจุ้ยมากๆดีจังเลยค่ะ
อืมค่ะ
ไปดูสักโซนค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะอาจารย์ตอนนี้เราอยู่ในห้องครัวนะคะ
ค่ะ
ค่ะภายในโครงการนะคะจะทำครัวให้อาจารย์แบบนี้เลยค่ะ
ดีค่ะ
นอกจากครัวภายในแล้วนะคะทางโครงการก็จะมีครัวภายนอก
อ๋อ
เปรียบเสมือนครัวไทยนะคะ
โอเค จริงๆครัวเป็นสิ่งสำคัญ
ให้ด้วย
ถ้าตามหลักฮวงจุ้ยเนี่ยครัวเป็นการปรุงอาหาร
ค่ะ ค่ะ
ปรุงรัก ซึ่งครัวเนี่ยต้องถูกหลักด้วยนะคะ
อ๋อ
โครงการนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่อาจารย์พยายามจะสังเกตในทุกๆจุดเนี่ยต้องบอกตามหลักฮวงจุ้ยเกือบ
ค่ะ
99.99% นะ มีให้พลาดแค่หนึ่งเล็กน้อย แต่ 99.99% ถือว่าเยอะนะคะ เพราะว่าตั้งแต่เดินเข้ามาปั๊บขวาไฟซ้ายน้ำฝั่งนี้ต้องเป็นเตา
ค่ะ
ฝั่งนี้ต้องเป็นน้ำถือว่าถูกต้องนั่นคือตามหลัก
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วที่สำคัญคือมีครัวด้านนอกก็คือเป็นครัวไทยถูกไหมคะอย่างน้อยเนี่ยอาจารย์เนี่ยจะมาซื้อบ้านสักหลัง
อืม ใช่ค่ะ
สิ่งสำคัญที่สุด 1 ความสะดวกสบาย 2 เรื่องของความปลอดภัย 3 ดูแล้วอบอุ่น 4 วัสดุต่างๆ สุดท้ายปิดท้ายฮวงจุ้ยต้องดีนั้นโครงการนี้ตอบโจทย์จริงๆ ไปดูชั้นบนกัน
ยินดีค่ะเชิญค่ะ อาจารย์คะบันไดของเราจะเป็นโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กนะคะ
อ๋อมีความมั่นคงนั่นเองที่สำคัญทราบไหมคะเวลาเราจะซื้อบ้านเนี่ยบันไดเป็นสิ่งสำคัญ การซื้อบ้านหน้าบันไดในขั้นแรกเป็นสิ่งสำคัญเขาเรียกบันไดยาจกบันไดเศรษฐีสำหรับโครงการนี้บันไดเศรษฐีอยู่แล้วรวยค่ะเชิญเลยค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะค่ะเชิญอาจารย์เลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ตรงจุดพัก ของบันไดค่ะตรงนี้ฝ้าสูงไหมคะอาจารย์คะ
ค่ะ โอ้ดีมากเลยค่ะดูเป็นฝ้าที่โอ่อ่าแล้วก็มีความรู้สึกไม่อึดอัดและไม่แออัดต้องใช้คำพูดนี้นะคะ
ค่ะ
คนจีนเชื่อว่าทางขึ้นบันไดเปรียบเสมือนมังกรโซนนี้เป็นท้องมังกรค่ะเป็นโซนที่ขอเงินได้เงินของานได้งานขอสิ่งต่างสมความสำเร็จ
อ๋อ
เดี๋ยวถ้าเป็นบ้านอาจารย์ตรงนี้จะติด chandelier ซะหน่อยนะคะต้องเป็น chandelier พวงองุ่นด้วยนะ
สวยเลยค่ะ อ๋อ
เพราะว่าถ้าเกิดเป็นพวงองุ่นเปรียบเสมือนพวงทรัพย์ค่ะก็เท่ากับว่าการเงินสิ่งต่างอยู่ตรงบริเวณนี้เสริมทรัพย์เสริมความเป็นมงคล ไปค่ะขึ้นข้างบนกัน
ค่ะ ค่ะอาจารย์คะแล้วตรงโซนนี้นะคะก็คือ living room ชั้น2ค่ะ ความโปร่งของฝ้าสูงนะคะ
ความสำคัญใน living room ของชั้น2เนี่ยถ้าเป็นอาจารย์ในมุมนี้เนี่ยอาจารย์จะ ทำอยู่2จุดนะคะจุดแรกคือเป็นห้องแห่งการเรียนรู้ของน้องๆของลูกนั่นเองอาจจะเป็นโซนหนังสืออาจจะเป็นโซนแต่ว่าเป็นโซนรีแลกซ์ที่ดีมากจุดที่2คือจุดสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจารย์น่าจะปรับเปลี่ยนเป็นโซนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์กึ่งเป็นสถานที่ทำงานได้ด้วยในตัวเพราะจุดนี้ต้องบอกว่าบ้านหลังนี้ค่ะมีพื้นที่อำนวยความสะดวกแต่ละจุดมีพลังงานที่ดีแฝงอยู่
ค่ะ
อย่างที่เรานั่งคุยกันตรงนี้อาจารย์ยังรู้สึกถึงใจที่มันรู้สึกสบายอ่ะดังนั้นต้องบอกหยินหยางคือความสมดุลที่ดีจริงๆเลย
ค่ะ
ไปเข้าไปดูห้องนอนกันค่ะ
ได้ค่ะเชิญค่ะ
อันนี้คือห้องนอนใหญ่
ใช่ค่ะ Master Bedroom ของเราค่ะ
ถูก ไหมคะ โอ้โหดีจังเลยค่ะจริงๆสิ่งสำคัญที่สุดเลยคือสำหรับโครงการนี้หรือในโซนที่อาจารย์มาดูบ้านตัวอย่างหลังนี้เนี่ยจริงๆทุกหลังของโครงการนี้เหมือนกันหมดถูกไหมคะ
ค่ะ
เพดานสูง
ใช่ค่ะ
ประโยชน์ของเพดานสูงคืออะไรคะ
ในแง่ของผู้อยู่อาศัยอะค่ะก็จะเป็นเรื่องของการระบายอากาศค่ะอากาศภายในจะค่อนข้างโฟลว์ค่ะ
ค่ะ อ๋อดีจังเลยค่ะในจุดตรงบริเวณนี้เนี่ยอาจารย์ให้เลยค่ะคะแนน 100% หนึ่ง พักผ่อนมีความเป็นหยินหยางความสมดุลถือว่าดีการจัดในรูปแบบของห้องเนี่ยตอบโจทย์ตามหลักฮวงจุ้ยถือว่าดีจริงๆที่สำคัญโปร่งโล่งสบายส่วนฝั่งนี้เนี่ยเป็น โซนแต่งตัวใช่ไหมคะแล้วก็ทะลุไปปั๊บก็จะเป็นในโซนของ
ใช่ค่ะ ห้องน้ำค่ะ
ห้องน้ำจริงๆในโซนห้องน้ำเดินไปห้องน้ำปั๊บอันนี้อาจารย์เห็นอยู่นะขวาไฟซ้ายน้ำมีอ่างน้ำอยู่ซ้ายมือโอ้โหตรงหลักฮวงจุ้ยทุกอย่างดีจริงๆค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะภายในห้องน้ำเองนะคะโครงการเราอะค่ะจัดทำให้หมดแล้วไม่ว่าจะติดตั้งอ่างอาบน้ำหรือโซนที่เป็นยืนอาบน้ำอะค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
rain shower ตรงนั้นมีให้ด้วยค่ะ
ดีจังเลยค่ะ ทุกจุดภายในบ้านนะคะ ตอบโจทย์อาจารย์ในทุกจุดเลยค่ะ ที่สำคัญที่สุดที่อาจารย์อยากรู้อย่างหนึ่งข้อ อันนี้สำคัญมากเลยนะ โปรโมชั่นเป็นอย่างไรนะคะ อาจารย์จะต้องทำยังไงบ้างไปคุยกันค่ะ
ยินดีค่ะ เดี๋ยวเชิญอาจารย์ด้านล่างนะคะ
ได้เลยค่ะ
เชิญค่ะอาจารย์ค่ะ
โอ้โห อาจารย์ชอบมากเลยค่ะ ยิ่งได้มาดูแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเราเห็นความสะดวกสบายเนาะ ที่สำคัญวัสดุต่างๆความสุขที่เราได้เห็นเนี่ย เชื่อว่าถ้าเกิดเราครอบครองเป็นเจ้าของเนี่ย มันจะต้องดีมากๆเลยค่ะ ขอย้ำอีกครั้งได้ไหมคะ ราคาเนี่ยสำหรับไทยเนี่ยเท่าไหร่คะ
สำหรับบ้าน Verdance นะคะไทย
ค่ะ
Verdance ของเราค่ะ จะมีราคาพิเศษให้สำหรับอาจารย์เลยค่ะ แล้วก็แฟนๆรายการด้วยนะคะ
ค่ะ
จะอยู่ราคาที่ 13 ล้านถึง 15 ล้านค่ะ
13 ล้านถึง 15 ล้านใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีโปรโมชั่นอะไรให้อาจารย์บ้างคะ
ตอนนี้นะคะของบ้านไทย Verdance ของเราอะค่ะ
ค่ะ
ปกติแล้วจะเป็นฟรีค่าส่วนกลางให้ 1 ปีแรกเข้าค่ะ แต่สำหรับอาจารย์และแฟนๆรายการนะคะ ทางโครงการขอเสนอฟรีค่าส่วนกลางมากถึง 5 ปีเลยค่ะ
5 ปีเลยเหรอคะ โอ้โหดีมากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
แน่นอนค่ะสำหรับอาจารย์พิเศษสุดๆนะคะ
ค่ะ
ก็คือจะมีแถมแอร์ให้ทุกห้องนอนด้วยค่ะ
มีแอร์ทุกห้องนอน
ค่ะ
ค่ะ
ฟรีค่าส่วนกลางอีก 5 ปี
ฟรีค่าส่วนกลาง 5 ปี
ค่ะ
โอ้โหจริงๆ
แล้วก็ราคาพิเศษด้วยนะคะ
ราคาพิเศษด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
อาจารย์ประทับใจตั้งแต่ปากทางเข้าแล้วค่ะ ถือว่าเป็นฐานทรัพย์ที่ดีตั้งแต่ทางเข้าแล้วนะ พอเราเข้ามาหาจะมีทางเลี้ยวนิดหน่อย อันนี้เปรียบเสมือนมังกรค่ะ ทางเลี้ยวของมังกรเขาเชื่อว่าทางเลี้ยวมังกรอยู่ปากทางเปรียบเสมือนความเคลื่อนไหวของการเงินที่ดีนะคะ แล้วในตัวทางน้ำผ่านของโครงการจริงๆแอบได้ยินมาเหมือนกันเลยอยากจะมาดูด้วยตาตัวเองว่าเป็นอย่างไร พอมาเห็นแล้วเนี่ยต้องบอกว่าสมบูรณ์ perfect ค่ะ ลักษณะทางน้ำที่ตัดระหว่างกลางระหว่างบ้านนะคะ เห็นไหมโครงการของเธอเนี่ยตรงนี้ถือว่าดีเป็นตัวเชื่อมของทางทรัพย์ที่ดี
ค่ะ
สิ่งที่เขากังวลใจคือในกรณีทางน้ำไหลมาประทะกับตัวบ้านของเธอไหลปะทะไหม
อ๋อค่ะ ไม่ค่ะ
ไม่ปะทะ แสดงว่าลักษณะแบบนี้ถือว่าทางน้ำที่ดีดังนั้นสบายใจได้ค่ะ
ค่ะ อืม
อยู่แล้วมีความสุข อีกเรื่องที่ปลื้มมากเลยค่ะ บ้านเลขที่ของเธอทุกหลังเนี่ยตัวหน้า3ตัวแรกขึ้นต้นด้วยเลขที่
188ค่ะ
1คือความสำเร็จและชัยชนะ 8 คือฐานทรัพย์และการเงิน แสดงว่าชัยชนะฐานทรัพย์ฐานทรัพย์ที่ดี แล้วตามด้วยตัวข้างหลังต่างๆ แต่ 3 ตัวหน้าเนี่ยต้องบอกเป็น 3 ตัวที่ perfect เน้นเรื่องการเงินและความสำเร็จถือว่าดีมากๆเลยค่ะนั้นภาพรวมทั้งหมดเนี่ยอาจารย์ชอบมากเลยนะคะสำหรับใครที่ชมรายการแล้วอยากจะติดต่อยังไงคะ
ค่ะ สามารถติดต่อได้ที่ Call Center 1260 นะคะ หรือเว็บไซต์ chewathai.com ค่ะ
ดังนั้นต้องบอกเลยค่ะว่ารีบติดต่อนะคะ ช้าหมดอดแน่ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ทำให้อาจารย์เนี่ยได้รู้ข้อมูลต่างๆ ต้องบอกเลยค่ะว่าไม่ซื้อไม่จองไม่ได้แล้วค่ะ กับโครงการชีวารมณ์นครอินทร์ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณนะคะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ